ไม่ใช่เล่นๆ สวัสดีค่ะ ย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอน รูปแบบของหญิงไทยใจซามค่ะเย้ยใช่สิหญิงไทยใจงามค่ะเพื่อที่จะมาซื้อผ้าไทยให้กับคุณหญิงแม่นั่นเองค่ะทุกคนค่ะก็เลยไปสืบทราบมานะคะว่าที่งานศูนย์ศิลปาชีพที่เมืองทองเนี่ยเขามีการจัดแสดงผ้าไทยจากทั่วทุกภาคของประเทศไทยคัดเด็ดๆมาแล้วค่ะและโครงการหมู่บ้านทำมาค้าขายก็ได้มาจัดแสดงสินค้าแล้วก็จำหน่าย ด้วยความที่ดิฉันเนี่ย หนุนแบบรักกรมการค้าภายในมากๆก็เลยต้องมาอุดหนุนสินค้าภายใต้ความส่งเสริมของกรมการค้าภายในสักหน่อยเดี๋ยวพี่ต้องวิ่งไปดูยังไม่รู้เลยว่าอยู่บูธไหนตามมาค่ะ และตอนนี้พี่ถูกตาต้องใจมากค่ะกับบูธ วิสาหกิจชุมชนบ้านนาป่าหนาจากจังหวัดเลยนั่นเองชุดที่พี่ใส่อยู่คือแบบว่าสวยงามมากเดี๋ยวเรามารู้ความเป็นมาเป็นไปกันหน่อยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ตัดแปลงต่อยอดมาจากผ้าโพกศีรษะของไทยทรงดำ ผ้าโพกศีรษะจะเป็นตัวนี้ ดังนั้นแต่ละชุดจึงเป็นชุดเดียวลายเดียวจะไม่ซ้ำแล้วที่สำคัญคือไม่สามารถสั่งได้ คือคุณต้องซื้อตามที่เราทำมา เพราะว่าลายมันมีเท่านี้ แล้วผ้าเก่ามีเท่านี้
และกรมได้เข้ามาส่งเสริมอะไรบ้างคะ
เป็นเฮือนอ้ายเอ็มเฮือนอ้ายเอ็มเนี่ยภาษาไทยดำคือเฮือนนี่แปลว่าบ้านอ้ายจะแปลว่าพ่อ
อ่า ค่ะ
เอ็มจะแปลว่าแม่
ค่ะ
ก็คือมันเป็นคำบ้านๆ แต่ว่าทีนี้พอกรมเข้ามาส่งเสริมเนาะ
ค่ะ
ก็เลยอยากให้ประมาณว่ามันเป็นธุรกิจการค้ามันต้องสากลหน่อยนึง เขาก็เลยมาช่วยส่งเสริมทำเขาเรียกเป็นแบรนด์ให้ถ้ามาเจอทุกคนนี่ถามเลยว่าโอ้โหได้มาจากไหนจริงนะ
อ๋อ เป็นแบรนด์
ลูกค้าถามเลยได้มาจากไหนเนี่ยไม่เขาไม่เคยเห็นไงมันน่ารักแล้วมันลงตัวแล้วมันอ่านง่ายๆ
เออ
ไอ เอ็ม
กระเป๋าเท่มากเก๋มากและก็เข้ากับชุดของพิมมากตอนนี้พี่อยู่ที่บูธวิสาหกิจชุมชนหมู่บ้านทำมาค้าขายผลิตภัณฑ์ทำมือบ้านจงเจริญจังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะเขาเด่นเรื่องงานปักค่ะทุกคนค่ะนี่คืองานปักล้วนๆเลยนะดูสิละเอียดแบบนี้ต้องให้เขาเลยนะคะที่นี่ที่เดียวนะจ๊ะ อ่ะและกรมการค้าภายในนะคะได้ช่วยส่งเสริมการทำแบรนด์ Hug Village ปักด้วยมือทำด้วยใจถักทอเรื่องราวจากเส้นด้ายสู่ปลายเข็มก็อุดหนุนกันได้ตามช่องทางนี้นะคะ ทุกคนเจอแล้วดูนี่ดิเหมือนกางเกงยีนปะแต่ไม่ใช่ยีนจ้าพี่เจอแล้วค่ะหมู่บ้านทำมาค้าขายน้ำมอนแจ้ซ้อนจังหวัดลำปางนั่นเองซึ่งเป็นหมู่บ้านทำมาค้าขายแห่งใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ด้วยนะคะ น้ำมอนแจ้ซ้อนมีจุดเด่นยังไงบ้างทำไมต้องมาอุดหนุนสินค้าที่นี่
ผ้าย้อมสีธรรมชาติของกลุ่มน้ำมอนแจ้ซ้อนนะคะของเราเป็นผ้าย้อมสีธรรมชาติจากพืชในท้องถิ่นและที่สำคัญค่ะเราใช้น้ำแร่จากแหล่งน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนค่ะทำให้สีธรรมชาติของเราเนี่ยติดทนนานก็จะนุ่มน่าสวมใส่ด้วยค่ะ
โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะเดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องการที่กรมการค้าภายในได้เข้ามาช่วยส่งเสริมบ้างดีกว่าอยากให้พี่อ้อเล่าให้ฟัง
ค่ะของ การของกรมการค้าภายในเนี่ยค่ะก็จะมาช่วยในเรื่องของการตลาดค่ะก็จะมีตลาดทั้งออนไลน์ออฟไลน์แล้วก็เรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่แปะช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะเดี๋ยวขอตัวไปช็อปก่อนค่ะ เจอกระเป๋าน่ารักมากทุกคนเอาสีฟ้าหรือว่าเอาสีม่วงดีเขาบอกว่ากระเป๋าทรงเนี้ยเป็นกระเป๋าทรงขนมใส่ไส้ด้วยนะจ๊ะนี่เป็นผ้าทอมือซาโอริค่ะตอนนี้พี่อยู่ที่บูธวิสาหกิจชุมชนซาโอรินะคะจังหวัดพังงาเป็นหนึ่งในโครงการหมู่บ้านทำมาค้าขายของกรมการค้าภายในนั่นเองอ่ะฟังมาถึงตอนนี้งงใช่ไหมว่าอยู่พังงาแต่ทำไมชื่อแบบออกญี่ปุ่นซาโอริอ่ะเดี๋ยวมาฟังกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ซาโอริเนี่ยเมื่อตอนปี สี่เจ็ด เราหมู่บ้านนี้ได้ประสบอุบัติเอ่อภัยพิบัติสึนามิช่วงนั้นในช่วงนั้นก็จะแบบเสียอาชีพเสียงานไม่ไม่สามารถหารายได้ได้พอพอดีเนี่ยเรื่องพระอาจารย์มิซุโอะคาเวสโกพระญี่ปุ่นท่านเป็นคนโอซาก้านำเครื่องทอมาช่วยสามสิบเครื่องกับจักรอีกห้าตัวเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยเขาได้มีงานอาชีพเพื่อเอ่อคือการทอผ้าซาโอริคือการทอ
อืม
ที่ไม่มีรูปแบบตายตัว ตามแต่จินตนาการผู้ทอ
นี่ได้ข่าวว่ากระเป๋าทรงนี้เนี่ยกรมการค้าภายในได้มีส่วนช่วยด้วย
ใช่ค่ะ
นี่นอกจากกระเป๋านี้แล้วนะคะที่เรามาพัฒนาผลิตภัณฑ์ยังมีอีกหลายสินค้ามากเช่นเช่นตัวนี้ใช่ไหมคะเสื้อทิชชู่อ๋อก็คือใส่ทิชชู่แล้วก็ดึงเก๋ๆ
เสื้อทิชชู่ค่ะ ใช่ ดึงออกมา
จะใช้ที่บ้านก็ได้หรือว่าจะเอาไปประดับประดาที่รีสอร์ทอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะก็อุดหนุนกันได้ตามช่องทางนี้นะคะ
ใช่ใช่
ช็อปเยอะก็มานั่งพักขาหน่อยค่ะถ้าเกิดใครอยากจะช็อปแบบไม่ต้องเมื่อยขานะคะช็อปออนไลน์ก็ได้นะคะตามช่องทางที่พีบอกไปนะสินค้าจากหมู่บ้านทำมาค้าขายน่าช็อปเยอะไปหมดเลยค่ะครั้งหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนจะพาไปดูสินค้าอะไรนะคะก็รอติดตามแล้วกันวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับไม่ใช่เล่นๆและ DIT Channel ของเราสวัสดีค่ะ